เพราะใจ
เออ
เข้า
ของห่วงถึง เตรียมใจทัน ตอนหน้าเล่นแบบเดิม ก็ได้
ตอน
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า
เล่นแบบที่เราเล่น
เออ
ถูกคว้าไปควงต่อหน้า จะรับได้ไหม
บอกส่งใครมารักฉันทีร้อย อืม อืมฉันที ตัดผม ไม่เอา ชอบท่าเต้นของปัมทำไม ทำไมบังชาของให้อิมอิม นวดนวดจุดจุดตอนนี้อายุเท่าไหร่ตอบ ไม่มากพยายาม ชอบ แค่ไหน พี่ไปพี่ไปไกลๆนี่ยุค
ว่างไหม
ไอ้นอก นี่แกนอกใจฉันไปมีชู้กับเมียคนอื่นเหรอ ไอ้สารเลว
อยู่นั่นมา ฟังเขาก่อนฟังเขาก่อนก็อย่าเชื่อมานะ
ไอเนี่ยมันโกหก
เลิกแถได้แล้ว ฉันเห็นคลิปแกหมดแล้ว
เออก้อยหนุ่มขอโทษนะก้อยยกโทษให้หนุ่มนะ หนุ่มสัญญาว่าต่อไปอ่ะหนุ่มจะไม่นอกใจก้อยอีกแล้วนะก้อยนะ
เสียใจด้วยอ่ะ ตลอดเวลาที่ผ่านมาแกทำผิดมาเรื่องอะไรฉันให้โอกาสให้อภัยแกมาตลอด แต่ไอ้เรื่องนอกใจไปมีชู้เนี่ยครั้งเดียวมันก็เกินพอแล้ว
ก้อย
ใส่หัวเหวี่ยงชีวิตฉันได้แล้ว แล้วก็ไม่ต้องกลับมาอีกนะ นับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปเราสองคนขาดกัน
เออแล้วแบบนี้หนุ่มจะอยู่ที่ไหนอะก้อย
จะไปอยู่ไหนมันก็เรื่องของแก ชีวิตแกที่ไม่มีฉันน่ะ
เหมือนไม่มีพลังงานจงของร่างบาโนอยู่นี่เอง
มันก็เหมือนกับหมาที่โดนตัดหางปล่อยวัดนั่นแหละ ออกไป
เมียจ๋า
แกไม่ต้องมาเรียกฉันว่าเมียฉันไม่มีผัวเจ้าชู้อย่างแกออกไปออกไปออกไปเลยไป
ไปก็ได้
เออไปก็ได้
ไป ออกไป
เรียกว่าฟังนี่
เฮ้ย dude
เฮ้ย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 นี่พวกแกทำอะไรอ่ะ
อย่ายุ่งนะ
มายุ่งได้ไงก็นี่มันรถของผม
อ๋อโผล่หัวมาสักที ออกมาก็ดีแล้ว รีบขยับรถสิยะ เนี่ยมันที่จอดรถของฉัน
เดี๋ยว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 เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าผมจอดที่นี่มาตั้งนานแล้ว
ตลกแล้วนี่มันที่จอดรถของฉัน ฉันจองไว้แล้วเมื่อคืนฉันก็จอดตรงนี้
จริงด้วย อย่ามาพูดมั่วนะ ถ้าเป็นที่จอดรถของเธอจริงอะเมื่อคืนอะฉันก็ต้องเห็นสิ
ผมจอดที่นี่มาหลายเดือนแล้วผมแค่มาอยู่ที่นี่2-3 วันเพราะผมไปทำธุระที่ต่างจังหวัด พวกคุณต่างหากไม่เข้าใจผมมาจอดที่นี่มาก่อนพวกคุณ
ไม่ได้จอด2-3 วันก็ถือว่าหมดสิทธิ์แล้วนะ ตรงนี้เป็นที่จอดของฉันเว้ย
เฮ้ยทำไมพูดมาหมาแบบนี้วะ ผมมาจอดที่นี่มาก่อนพวกคุณเข้าใจไหมบ้านคุณอยู่ที่ไหนก็ไปจอดที่นั่นสิวะ
เอ้าพี่ขึ้นวากับพี่อะ
ฟองเดียวไม่พอใช่ไหม
ระยองฮีหนักมากใช่ไหม
อย่างนี้แม่งจัดทั้งแผงเลย
ไอ้กะไม่เฮ้ย อะไรแค่ว่าเออ ไม่
อย่างมีปัญหาทุกอย่างมีทางที่จะแก้ไขได้ ถ้าแก้คนเดียวไม่ได้ ก็ช่วยกันคิดช่วยกันแก้ หลายๆ คนหลาย ๆ ทาง ด้วยความร่วมมือปรองดองกัน ปัญหาที่เกิดขึ้นนั้นจะได้ไม่กลายเป็นอุปสรรคขัดขวาง และบ่อนทำลายความเจริญและความสำเร็จของการงาน พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว